เริ่มปวดคอมาทันทีเชียว โอ้อยู่ตั้งนานไม่ปวด
ครับ สวัสดีครับ Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ แล้วก็ที่สำคัญก็ต้องบอกว่าในเมืองปากน้ำโพนั้น เป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็กดมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะก็คือเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลขเก้าเก้า Big One เก้าเก้า แค่นี้ก็เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกัน ทางไลน์หรือว่าทางข้อความผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาล่ะนะครับวันนี้ก็ ถือเป็นอีกหนึ่งวันที่ผมได้มีโอกาสนะครับเข้ามานั่งพูดคุยเข้ามานั่งทักทายนะครับ กับทุกๆท่านนะครับโดยเฉพาะพี่น้องท่านใหม่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับหากทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเมื่อชมแล้วนะครับ หากท่านเห็นว่าดูดีแล้วก็มีประโยชน์นะในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับถ้าเป็นอย่างนั้นก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเวลาผมอัปโหลดก็ชุดวิดีโอชุดใหม่นะ ขึ้นไปก็จะทำให้วิดีโอแต่ละชุดนั้นก็เด้งไปหาท่าน และท่านก็จะได้ชมในเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับวัตถุมงคลนะหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิมก็ อย่างต่อเนื่องนะครับก็เนื่องจากว่าผมเองเนี่ยก็พยายามที่จะ เขาเรียกว่านำเอาเครื่องรางนะครับหรือว่ามีดหมอของครูบาอาจารย์ของเราในเขตภาคเหนือตอนล่างนะมาให้ท่านได้ ศึกษาแล้วก็ได้เรียนรู้นะครับนะก็ เขาเรียกว่า ด้วยความหลากหลายเอางี้ดีกว่านะ พูดถึงมีดหลวงพ่อเดิมนะครับก็เป็นที่ทราบกันนะก็มีหลายยุคหลายสมัยนะก็หลวงพ่อท่านได้แบ่ง เป็นยุคเป็นสมัยเอาไว้นะครับสมัยท่านได้ยังมีชีวิตอยู่ก็ มีทั้งหมดด้วยกันอยู่ประมาณสามช่วงหรือสามยุคใหญ่ๆนะครับนะก็ถ้าเป็นมีดยุคต้นๆหรือว่าช่วงที่หนึ่งยุคที่หนึ่งนะ อ่าก็หลวงพ่อท่านได้เริ่มสร้างตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับไปถึง สองสี่เจ็ดศูนย์ ประมาณนี้เลยนะก็อันนี้เป็นมีดยุคต้นทั้งหมดนะครับนะ อ่าก็ ส่วนยุคกลางก็ตั้งแต่ปี สองสี่เจ็ดศูนย์ ไปถึง สองสี่แปดศูนย์ นะแล้วก็เป็นมีดยุคปลายก็ สองสี่แปดศูนย์ ไปถึง สองสี่เก้าสี่ นู่นเลยนะครับ ก็เอาละนะครับก็วันนี้นะก็นะครับก็จะได้นำเอามีดเล่มนี้นะครับนะก็ส่วนใหญ่ก็มีดที่วางอยู่หน้ากล้องขนาดนี้ก็ล้วนแต่ว่าเป็นมีดขนาดใหญ่นะเป็นมีดควานช้างด้ามไม้ฝักไม้ หรือไม่ก็จะเป็นด้ามงาฝักงานะครับที่วางอยู่ด้านล่างนะแล้วก็จะเป็นสาลิกานะด้ามตัดขนาดจิ๋ว ที่สำคัญนั่นก็เป็นตะกรุดนะครับเป็นตะกรุดที่มาวางให้ท่านได้ชมนะครับไปด้วยนะแต่วันนี้ผมจะนำเอาเป็นมีดด้ามไม้นะครับนะฝักอ่ามีดด้ามด้ามงาฝักไม้นะขอโทษทีนะครับนะ อาจะมาให้ท่านได้ดูให้ท่านได้ชมก็คือในวันนี้นะครับนะ เอดูกล้องดูเหมือนจะ มัวไปนิดหนึ่งนะครับเหมือนจะผ้ามัวไปนิดหนึ่งนะก็คืออาจจะหน้ากล้องนะครับหน้ากล้องไม่ได้เช็ดนะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะพยายามปรับนะครับซูมให้ท่านได้เห็นความ ชัดๆนะความชัดเจนนั่นแหละนะครับนะ โอเคนะครับจะไม่ได้เกินมากนะครับวันนี้จะได้นำเอาเป็นมีดเล่มนี้นะครับนะเป็นมีดเล่มนี้มาให้ท่านได้ชมนี่นะก็ ถือว่าเป็นมีดด้ามงานะครับอ่าเป็น มีดด้ามงาฝักไม้นะมีดด้ามงาฝักไม้นะครับนะที่สำคัญนั้นก็จะเป็นมีดนะครับนะ อายุปลายนะครับนะมีดเล่มนี้เป็นมีดยุคปลายนะ แต่ก็เป็นมีดที่ผ่านการใช้งานมาค่อนข้างเยอะนะครับนะค่อนข้างเยอะเดี๋ยวขออนุญาตจะซูมให้ท่านได้ เห็นในเรื่องส่วนของแหมนะครับนะ ก่อนที่เราจะไปดูในส่วนของภายในเราก็ต้องมาดูกันในส่วนของภายนอกนะครับนะให้ดีๆให้ชัดเจนก่อนนะก็ ไม่ว่าเราจะศึกษานะครับนะ หรือเราจะต้องการที่จะไปเช่าหาบูชานะต่างๆเราก็ต้อง ดูแล้วก็ตรวจสอบให้ดีนะครับนะเอาให้มั่นใจเรียกว่าเอาให้แน่ใจว่ากันง่ายนะครับค่อยตัดสินใจนะก็คือบูชากันนะ มีดเล่มนี้นะครับเฉพาะใบนะเฉพาะใบอยู่ที่เจ็ดนิ้วนะครับรวมด้ามฝักก็รวมๆสิบเอ็ดนิ้วนะสำหรับมีดเล่มนี้นะครับมองผิวเผินนึกว่าเป็นมีดสามกษัตริย์แต่จริงๆเป็นมีดสองกษัตริย์นะครับนะ เพียงแต่ว่าตรงฝักนะครับก็จะมีเขาเรียกว่านาคนะครับนะมีนาคหุ้มนะฝักนี่ประมาณนี้เลยนะครับนะ มีนาคหุ้มฝักเดี๋ยวก็จะ ให้ท่านดูนะ ตรงนี้ก็จะเป็นนะครับเขาเรียกว่านาคนะตรงปลายฝักเนี่ยนะครับนะหุ้มอย่างดีนะเรียกว่าหุ้มอย่างดีเลยทีเดียวนะครับนะ งดงามนะถ้ามองผิวเผินนึกว่าเป็นมีดสามกษัตริย์นะครับแต่เป็นมีดสองกษัตริย์นะ แม้นะครับก็ยังมีความอุดมสมบูรณ์นะแม้รัดฝักนะแม้รัดฝักนะครับเนี่ยถือว่ายังมีความอุดมสมบูรณ์ค่อนข้างที่จะ ดีเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวจะซูมให้ท่านได้ เห็นความชัดนะคมชัดลึกนะครับนะถ้าวางไว้ เฉยๆนะครับนะกล้องดูเหมือนจะ ผ้ามัวนะผ้ามัวแต่พอมาจับขึ้นมาปั๊บเนี่ยครับก็จะให้ท่านเห็นแบบ ความชัดเจนนะครับ แหมนะครับ แหมรัดฝักจะเป็นแหมเก้านะครับเป็นแหมเจ็ดเก้านะเป็นแหมเจ็ดเก้านะครับนี่ก็ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ โคนนะครับนะในส่วนของโคนนะแหมก็จะมีรอย ย่นนิดหนึ่งนะครับก็เกิดจากการใช้งานนี่แหละนะ อ่าก็เป็นเรื่องปกติเพราะว่าของนะครับนะสร้างมาเพื่อใช้ บังเอิญว่ามีดเล่มนี้ก็เป็นมีดที่ใช้งานจริงๆนะที่สำคัญนั้นเป็นมีดที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาค่อนข้างเยอะนะครับนะ อ่า นี่นะครับนะเป็นมีดสองกษัตริย์นะมีดสองกษัตริย์ก็หมายความว่ามีนาคกับมีเงินนะครับนะมีนาคกับมีเงินแต่เงินมีดยุคปลายเนี่ยก็อย่างที่ผมเคยเรียนไปก็จะ เป็นมีดที่เขาเรียกว่า ส่วนผสมของ เงินจะ ลดน้อยถอยลงกว่ามีดยุคกลางนิดหนึ่งนะครับก็เนื่องจากว่าสาเหตุที่เขาลดนะพวกเงินลงมาต้องการให้มีความแข็งแกร่งมีความแข็งแรงนะ ก็เนื่องจากว่าแหมที่รัดฝักนะครับหรือรัดกันต่างๆที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ต้องการความแข็งแรงนะ ต้องการความแข็งแรงนะครับไม่เหมือนกับมีดยุคกลางนะถ้ามีดยุคกลางก็จะนาคก็จะเข้มนิดหนึ่งแต่ก็ข้อเสียของมีดยุคกลางก็จะสึกง่ายนะโดยเฉพาะเม็ดไข่ป่าที่เรา ได้เห็นได้ชมกันอยู่นะครับนี่นี่นะครับนะ ก็จะสึกง่ายนะ เพราะฉะนั้นการปรับปรุงนะครับการสร้างมีดเทพศาสตราหรือว่ามีดหมอเนี่ยก็ ผู้ที่สร้างนะครับช่างนะสมัยนั้นท่านก็ได้เล็งเห็นว่าการ มีส่วนผสมนะครับนาค เงินเยอะๆก็จะทำให้ ถามว่ามันดีไหมล่ะนะครับมีเงินเยอะๆดีอยู่แต่ว่าข้อเสียก็คือการสึกหรอง่ายกว่านะครับนะการผสม ให้มีสูตรเข้มข้นที่ อ่อนลงมานิดหนึ่งว่ากันง่ายนะ โอเคนะครับมีดเล่มนี้เป็นมีดยุคกลางเป็นมีดยุคปลายนะครับนะก็เนื่องจากว่าในหลายๆคลิปหลายๆวิดีโอนี่ส่วนใหญ่ผมก็จะแนะนำเอาเป็นมีด ยุคต้นก็ดีเป็นมีดยุคกลางก็ดีนะแต่มีดยุคปลายก็กะ เอามาสลับนะครับสับเปลี่ยนนะให้ท่านได้ศึกษาให้ท่านได้ เรียนรู้นะครับนะไป พร้อมๆกันนะด้วยไปพร้อมๆกันนะก็คือทั้งสามยุคนั่นแหละนะจะเป็นยุคต้นก็ดีจะเป็นยุคกลางก็ดีหรือจะเป็นยุคปลายก็ดีนะ อ่านะครับถ้าเป็นมีดยุคปลายเนี่ยก็จะมีอายุนะครับก็ ตั้งแต่ เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ ปีนะครับนะจนถึง แปดสิบ กว่าปีประมาณนี้นะ ถ้าเป็นมีดยุคปลายนะ อ่าก็เรียนให้ท่านทราบนะครับว่าทีนี้พอพูดพอรู้ว่านะครับนะมีดยุคไหนแล้วก็ต้องมาวิเคราะห์ดูนะครับว่า มีความเก่านะมีความจะเก่าใหม่แค่ไหนนะครับนะบางทีเนี่ยเรา บางทีมีดยุคกลางเนี่ยก็ดูเหมือนยังใหม่ๆก็ยังมีหลายเล่มก็เนื่องจากว่าบางบางท่านเนี่ยเขาเช่าไปแล้วเขาไปเก็บนะครับนะ อ่าไปเช่าแล้วเขาเมื่อเขาบูชาไปแล้วเนี่ยเขาจะเก็บอย่างเดียวนะ อ่าก็คือจะไม่ค่อยได้นำออกไปใช้สมบุกสมบันแต่ส่วนใหญ่มีดที่ใช้เยอะๆเนี่ยก็จะเป็นมีด อ่าหนึ่งก็คือเป็นมีด ชาวสวนชาวนาชาวไร่ประมาณนี้นะ หรือว่าเป็นพวกพ่อค้าพ่อขายหรือนักธุรกิจอะไรต่างๆพวกนี้นะก็เนื่องจากว่าเขา อ่า เป็นคนที่เดินทางนะอยู่ตลอดเวลาว่ากันง่ายนะ เขาเป็นผู้ที่เดินทางอยู่ตลอดตลอดเวลานะไปติดต่อทำมาค้าขายอยู่ตลอดว่ากันง่ายนะครับนะ โอเคนะครับเดี๋ยวจะนะ เมื่อดูภายนอกแล้วนะครับเราก็มาดูในส่วนของภายในนะ มาดูในส่วนของภายในนะครับพูดถึงภายในก็ขออนุญาตก็จะซูมให้ท่านได้ ดูนะครับนะความ เขาเรียกว่าความ คมชัดลึกนะของมีดนะแต่ละเล่มนะครับโดยเฉพาะมีดเล่มนี้นะครับนะ ถ้าเปิดมาดูนะครับนะด้านในก็จะเห็นนะครับการตอกลายเป็นน่องสิงนะน่องสิง อันนี้ก็จะบ่งบอกถึงศิลปะของช่างฉิมนะครับนะเป็นศิลปะของช่างฉิมเดี๋ยวผมจะ เอาดึงออกมานะครับดึงออกมาให้ท่านได้ดูนะเมื่อดูนะเมื่อกี้ก็ดูในส่วนของภายนอกของฝักนะครับ นี้เราก็มาดูในส่วนของภายในบ้างนะ ข้างนอกมองดูว่าเก่าแต่ข้างในก็เก่ายิ่งกว่านะ อ่านี่นะครับพยายามจะให้เห็นพยายามจะให้ดูนะ อ่าการเขาเรียกว่า ความคมชัดลึกของมีดเล่มนี้นะอ่านี่นะครับนะก็นี่ในส่วนของ ปลายของฝักนะครับจะมี นาคนะครับอ่าหุ้มอยู่ตรงปลายฝักเรียกว่างดงามมากนะ ตรงปลายฝักก็จะยังคงนะครับสมบูรณ์นะทุกส่วนโดยเฉพาะแหมไข่ปลาที่ท่านเห็นนะครับนะที่สำคัญเป็นแหมที่ ตามรูปแบบของมีดยุคกลางหรือมีดยุคปลายนะ ก็เรียนไว้นะครับนะมีดยุคกลางมีดยุคปลายถามว่ามีแบบมีเฉพาะ เฉพาะเป็นแหมอย่างนี้ไหมนะครับจริงๆไม่ใช่นะแหมเรียบก็มีนะ เป็นแหมเรียบๆนะครับแบบนี้เลยนี่แบบนี้นะครับก็มีนะก็มีนะแต่ว่าอันนั้นผมก็เคยทำคลิปวิดีโอเอาไว้นะครับให้ท่านชมให้ท่านดูแล้วล่ะนะ เอาล่ะก็เดี๋ยวขออนุญาตก็จะวางในส่วนของ อาฝักนะครับเอาไว้ก่อนนะ ทีนี้ก็มาดูในส่วนของใบนะเต็มๆเลยนะใบเต็มๆนะครับ อ่านะที่ท่านเห็นอยู่ก็จะเป็นนะครับเป็นมีดยุค อ่าปลายเป็นมีดยุคปลายอย่างที่ผมได้เรียนไปนะ จุดสังเกตนะครับเราก็มาดูว่านะถ้าพูดถึงใบเนี่ยก็ สำหรับใบนะครับนะ มีดเล่มนี้เป็นเหล็กชั้นดีนะ แต่ยังไงก็ตามนะก็จะเต็มไปด้วยคราบไคลนะก็จะเต็มไปด้วย สนิมนะครับนะต่างๆนี่นะครับที่ พยายามให้ท่านได้ได้ดูนะครับนะอันดับแรกนะต้องศึกษาในเรื่องของ ความเป็นธรรมชาติหรือความเก่านะหรือว่าความเป็นจริงนะบนใบมีดของแต่ละเล่มแต่ละใบแต่ละชิ้นนะครับ นะ ธรรมชาติก็จะไม่โกหกใครนะ จะไม่เหมือนคนนะครับนะส่วนใหญ่คนก็จะชอบไปโกหกกันนะ ว่าดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้ประมาณนี้นะ แต่วันนี้ผมจะไม่พูดนะครับในเรื่องของดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้จะไม่พูดนะครับแต่สิ่งที่จะบอกและจะ ตอบท่านได้ดีที่สุดก็คือ สิ่งที่ ปรากฏอยู่บนหน้าของท่านหรือว่าอยู่บนหน้าจอขณะนี้นะ อ่านะครับสิ่งเหล่านี้ต่างหากที่จะบอกว่าใช่หรือไม่ใช่นะครับนะคงไม่ใช่คนพูดนะ ส่วนคนพูดนั้นจะพูดยังไงก็ได้นะจะพูดให้ดีให้หล่อให้สวยแค่ไหนก็ได้นะแต่ถ้าเกิดเราพูดไปแล้ว ของไม่ใช่ก็จบกันพอดีนะ อ่าก็เรียนนะครับไว้อย่างนั้นเลยนะอ่าท่านลองดูนะครับนะก็เต็มไปด้วย คราบไคลนะผมพยายามจะ เอาวางนิ่งๆนะครับวางนิ่งๆนะให้ท่านได้ชมในจุดสำคัญนะอย่างเช่นศิลปะการตอกลายนะครับนะน่องสิงก็ อย่างที่ท่านเห็นนะ อ่าอันนี้ก็ใครเห็นก็ ถ้าคนอยู่บนเส้นทางเครื่องรางก็พอจะทราบกันนะครับนะว่าเป็นฝีไม้ลายมือของใครของช่างอะไรนะ อันนี้เป็นของช่างฉิมนะครับนะเป็นน่องสิงนะพูดถึง ช่างฉิมแล้วก็ท่านก็จะมีความโดดเด่นนะ โดยเฉพาะการตอกลายน่องสิงนะ หรือไม่ก็จะเป็นเสมาใบโพเต็มใบเสมาใบโพครึ่งใบนะ แต่ คนจะนิยมมากที่สุดก็คือเป็นลายน่องสิงนะครับถ้าเป็นช่างฉิมนะ อ่านะครับนะ อ่าที่พูดอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าช่างอื่นๆเขาไม่ได้ตอกน่องสิงนะครับแต่ เท่าที่จากความรู้สึกของผมนะจากความรู้สึกของผมแล้วก็ผมเช็คจากเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับหรือว่าลูกค้าที่เคยแบ่ง เช่าผมไปนะ คนส่วนใหญ่ก็จะ หานะครับก็จะหานะในเรื่องของน่องสิงเนี่ยก็คือสมากนะแต่ถ้าลองลงไปก็จะเป็นในเรื่องของ หน้าเกี้ยวนะ หรือไม่จะเป็นก็จะเป็นเสมาใบโพครึ่งใบเสมาใบโพเต็มใบนะ อ่าลองลงไปก็จะเป็นนู่นเลยนะครับนะก็คืออาจักรนารายณ์แต่จักรนารายณ์เป็นมีดที่มีน้อยนะครับนะ จักรนารายณ์เนี่ยก็จะเป็นมีดที่สร้างขึ้นมาน้อยถ้าเทียบกับมีดทั่วไปนะผมเคยยกตัวอย่างให้ท่านได้ทราบนะ หลวงพ่อสร้างมีดทั่วๆไปนะครับ ยกตัวอย่างสักร้อยเล่มแต่จะมีจักรนารายณ์หรือจะมีพระขันนี่นะก็ ประมาณสักห้าเล่มสิบเล่มเท่านั้นเอง นะ เพราะนั้นมีดสองอย่างที่ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ก็จะเป็นมีดที่ทางวัดหนองโพได้สร้างขึ้นมาน้อย นะครับเพราะฉะนั้นก็อะไรก็แล้วแต่ที่มีน้อยนะครับนะก็จะเป็นที่ต้องการของผู้คนค่อนข้างที่จะมาก นะอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะโดยเฉพาะ มีดนะอย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับนะน่องสิงนะครับนะเป็นน่องสิงเล่มนี้นะ อ่าก็เรียกว่าเป็นมีดที่เป็นพิมพ์นิยมนะเป็นพิมพ์นิยม นะอ่าคนต้องการค่อนข้างที่จะมากเลยทีเดียวนะครับนะก็เรียนไปอย่างนี้เลยนี่ครับส่วนสันก็มีความหนาค่อนข้างที่จะมากนะครับนะก็เนื่องจากว่ามีดเล่มนี้เฉพาะใบก็เจ็ดนิ้วรวมด้ามฝักสิบเอ็ดนิ้วประมาณนี้นะครับ อ่าประมาณนี้เลยนะ อ่าท่านดูนะครับนะอ่า เต็มไปด้วยคราบไคลนะครับนะสิ่งที่ท่านเห็นอยู่นี่คือมันเขาเรียกว่าธรรมชาติปรากฏนะ ให้เราได้เห็นนะธรรมชาติจะเป็นสิ่งที่บอกและก็ตอบท่านได้ดีที่สุดนะ เขาบอกว่านะครับมีดบางเล่มนี่ผมเคยขึ้นหัวข้อเอาไว้เลยนะครับไม่ต้องถามนะไม่ถามแต่ธรรมชาติก็ตอบนะ แต่ที่เหลืออยู่ที่ตัวท่านแล้วล่ะนะครับว่าท่านจะมองเห็นเป็นแบบไหนอย่างไรนะ คนที่เขาใช่เขาจะเห็นในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่เห็นนะ คนที่ไม่ใช่นะครับจะเห็นในสิ่งที่คนอื่นๆมองไม่เห็นนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการที่จะไม่รู้ว่าใครถ้าจะได้ของดีไปหรือของไม่ดีไปเนี่ยก็คือการมองเป็นเรื่องสำคัญนะ เขาจึงมีคำกล่าวไว้ว่าสองคนนั้นโยนตามช่องอีกคนหนึ่งมอง ตรงไหนเท่าไหร่ก็เห็นแต่เพียงโคนตมนะส่วนอีกคนนั้นเขาสายตาแหลมคมนะเขาจะมองมุมไหนตรงไหนอย่างไรก็เต็มไปด้วยดวงดาวนะเรานะพาไปหมดเลยนะ อ่าอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการมองนะครับนะ อ่าก็ไม่ได้แปลกว่าชีวิตคนเราบางคนก็นะครับความสำเร็จนะในหน้าที่การงานมันไม่เหมือนกันนะแม้กระทั่งทุกๆอาชีพนั่นแหละนะ ความสำเร็จจะไม่เท่ากันไม่เหมือนกันนะครับนะทั้งหมดทั้งมวลเกิดจากการมองและก็การวิเคราะห์การเห็นเพราะคนเราเนี่ยคือเห็นไม่เหมือนกันว่ากันง่ายนะครับ นะอย่างที่ผมได้เคยเรียนไปการที่เราจะมีมีดนะครับนะ หลวงพ่อเดิมนะเอาไว้ในครอบครองสักเล่มหนึ่งนะส่วนใหญ่พวกเราก็มักจะไปเที่ยวถามคนนู้นทีคนนี้ทีนะไปเที่ยวก๊อปมีดชาวบ้านคนอื่นเขา นะก็ไปตะเวนถามคนนู้นทีคนนี้ทีอะไรต่างๆคนนี้นะ อ่าจริงๆการถามเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับไม่ใช่ไม่ดีหรอกนะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาบอกว่านะครับนะการถามเป็นเรื่องที่ดีแต่ถ้าเกิดว่าท่านไปถามคนผิดคนนะก็หมายความว่าถ้าไปถามคนที่ไม่รู้ลึกคนที่ไม่รู้จริงคนที่ไม่รู้กว้างขึ้นมาอันนั้นก็จะทำให้ท่านนั้น ก็จะเสียโอกาสนะ อืมก็จะเสียโอกาสไปนะครับนะที่สำคัญท่านอย่าไปคาดหวังนะ อาอย่าไปคาดหวังว่าคนอื่นนั้นเขาจะคิดเหมือนท่านเขาจะเห็นเหมือนท่านเขาจะทำเหมือนท่านนะ อะไรที่ท่านชอบเขาอาจจะไม่ชอบก็ได้อะไรที่ท่านเห็นว่าใช่เขาอาจจะเห็นว่าไม่ใช่ก็ได้นะ เพราะนั้นมันไม่จำเป็นหรอกครับนะถ้าเกิดเราต้องการนะ มีดหมอนะครับนะมาไว้ในครอบครองสักเล่มหนึ่งนะครับโดยเฉพาะมีดหมอของหลวงพ่อเดิมนะ ผมเรียนท่านตรงๆนะครับก็ไม่จำเป็นต้องไปปรึกษาใครนะ หากท่านเห็นว่าดูดีแล้วก็มีประโยชน์นะครับนะเห็นประโยชน์ว่ากันง่ายนะถ้าหากว่าเห็นประโยชน์ว่า มีแล้วนะครับจะไปใช้ทางด้านไหน นะแล้วใช้แล้วนะครับท่านต้องมีความเชื่อนะครับมีความเชื่อมั่นว่าน่าจะเกิดประโยชน์สูงสุดกับตัวเองและครอบครัวหรือแม้กระทั่ง ในชาวบ้านเลยก็ว่าได้นะ ต้องเห็นสิ่งเหล่านี้ก่อนนะครับนะมันจึงจึงจะเกิดความเชื่อนะครับแล้วก็ กล้าคิดแล้วกล้าตัดสินใจนะอันนี้ก็เรียนไว้อย่างนี้เลยนะครับนะ ที่สำคัญนะครับคราบไคลที่ท่านเห็นอยู่หรือว่าร่องเลือดนะต่างๆที่ เห็นแนวเซาะอยู่นะครับอันนี้ก็จะบ่งบอกนะบ่งบอกถึงความเป็นธรรมชาตินะ ที่การตอกด้วยมือนะการตอกด้วยมือนะครับนะ นะสังเกตดูร่องเลือดนะครับก็จะมีรอยเป็นหยักๆแล้วจะเป็นเกล็ดปลาอยู่นะเป็นคลื่นๆอยู่ว่ากันง่ายนะ อ่านี่ก็จะบ่งบอกนะครับความ อ่าเป็นธรรมชาตินะ อ่าผมบอกแล้วว่าธรรมชาติจะไม่ไม่โกหกใครนะครับนะคนต่างหากที่จะไปโกหกกันเองนะ อ่านะครับสิ่งที่จะบอกและจะชี้แนะท่านได้ดีที่สุดก็คือธรรมชาตินะ อ่าไม่ใช่คนพูดนะครับไม่ใช่คนพูดคนพูดจะพูดให้ดีแค่ไหนอย่างไรพูดได้หมดนั่นแหละนะครับแต่ถ้าพูดไปแล้วของมันไม่ใช่นะมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะอันนี้ก็เรียน อ่าท่านเอาไว้ตรงๆแบบนี้แหละนะครับนะ อ่า นี่นะครับก็มาดูนะครับนะผมพยายามจะหมุนนะครับนะทุกทิศทุกมุมทุกด้านนะให้ท่านได้ เห็นความชัดเจนนะของอ่ามีดเล่มนี้นะครับของมีดเล่มนี้นะให้ท่านดูวิเคราะห์ดูการตอกลายนะ ใบนะครับใบมีดเล่มนี้นะเจ็ดนิ้วนะใบเจ็ดนะรวมด้ามฝักก็สิบเอ็ดนิ้วนะสิบเอ็ดนิ้วเป็นมีด การตอกลายน่องสิงนะการตอกลายน่องสิงที่สำคัญนั่นเป็นมีดด้ามงานะครับแล้วก็ฝักงาไอ้ฝักไม้นะ อ่าทีนี้พอดูใบเสร็จเราก็มาดูในส่วนของกันบ้างนะส่วนกันรัดมีดนี่ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ผมเคยยกตัวอย่างนะครับเคยพูดเคยบอกให้ท่านได้ทราบว่าเป็นจุดที่สำคัญไม่ยิ่งหย่อนกว่าจุดอื่นๆ ที่ผมบอกมีดหนึ่งเล่มมันมีองค์ประกอบด้วยกันอยู่สามส่วนหนึ่งก็คือฝักสองคือใบสะอาดสองคือด้ามสามคือใบใช่ไหม อ่า นี้ในส่วนที่ต้องเรียกว่าส่วนที่สี่ยังเรียกว่าได้นะครับก็เนื่องจากว่าเป็นจุดสำคัญนะเป็นจุดที่ได้รวบรวมมวลสารนะครับนะต่างๆบรรจุไว้ในในถ้วยนี่นะครับนี่บรรจุไว้ในถ้วยนะ อ่าอย่างเช่นเกศาของหลวงพ่อก็ดีนะหรือไม่ก็จะเป็นในเรื่องของแผ่นตะกรุดนะแผ่นตะกรุดนะครับนะแล้วก็เป็น มวลสารสำคัญนะเมื่อบรรจุลงไปเสร็จปั๊บก็จะปิดด้วยข้างนี่นะ อ่าปิดด้วยข้างที่ท่านเห็นอยู่นะครับนะ อาจจะมีตะกรุดโผล่นิดๆนะนะครับนะเห็นอยู่เห็นอยู่นะ อ่านี่นะครับก็จะปิดด้วยข้างเลยนะอ่าเรียกว่ามีความแน่นนะครับมีความแข็งแรงแน่นปึ๊กสำหรับมีดเล่มนี้นะ อ่านะครับนะนี่ก็มาให้ท่านได้ชมนะ อ่านะครับเป็นเงินผสมกับแปะตังนิดๆนะครับนะผสมกับแปะตังทั้งเป็นมีดถ้าเป็นมีดอายุคปลายนะเป็นมีดยุคปลายจะมีลักษณะอย่างนี้นะครับแล้วก็เป็นมีดสามกษัตริย์นะ นี่มาดูในส่วนของงานะครับนะก็ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับงาก็อย่างที่ท่านเห็นนะครับนะ อ่าเป็นงาดิบๆนะเป็นงาแท้ๆนะครับนะก็ไม่มีเสริมเติมแต่งอะไรทั้งสิ้นนะอ่านี่นะครับ อ่ามีความอ่าเขาเรียกว่าเงานะครับนะวับเลยนะนี่นะ อ่าเอ๊กล้องจะฝ้าไปนิดหนึ่งนะครับนะนี่นะก็ อ่านะ อ่านี่ให้ท่านได้ชมนะครับนะเป็นงาเขาเรียกว่า มาสีไข่นะครับไอออกสีเป็น น้ำตาลนิดๆอมน้ำตาลขาวอมน้ำตาลนิดๆนะ อ่าก็มีความ เขาเรียกว่า งดงามนะครับนะงดงามมากๆนะ จะจะอมน้ำผึ้งนิดๆนะปลายด้ามประมาณนี้นะ อ่าดูตรงไหนอย่างไรก็เต็มไปด้วยความใช่นะครับความใช่อันนี้คืองา ดิบๆนะครับนะงาดิบๆได้มาแบบไหนก็อยู่แบบนั้นนะผมเองก็ไม่ได้ไป เสริมเติมแต่งอะไรทั้งสิ้นนะ ก็เก็บไว้ในสภาพเดิมๆนะครับให้ท่านได้ดูให้ท่านได้เห็นนะ กล้องจะไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะครับนะ แต่ดูแล้วนะครับดูแล้วก็ยังเห็นลายงานะยังเห็นลายงาอยู่นะครับนะเป็นลายเหมือนกับลายไม้สักนี่แหละนะ อ่านี่เอามาให้ท่านได้ชมนะ ก็เอาล่ะนะครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมก็ใช้เวลามาก็นะครับยี่สิบสี่กับห้าสิบสี่วินาทีนะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านใหม่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับทางช่องทาง YouTube ของผมนะครับนะ อ่าแล้วก็หลายๆท่านนะครับที่เข้ามาติดตามและก็ มาเป็นกำลังใจกันโดยเสมอมานะครับก็ ยังไงก็ดีผมก็กราบขอบพระคุณนะครับทุกๆท่านนะครับนะแฟนคลับทุกๆท่านทั้งท่านเก่าและท่านใหม่นะที่เข้ามา ติดตามรับชมกันนะ แล้วก็อย่าลืมนะครับเมื่อเข้ามาติดตามรับชมก็หากท่านเห็นว่าในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับนะดูดีแล้วก็มีประโยชน์นะก็ มาช่วยกันนะครับทำการเผยแพร่นะมาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะที่สำคัญก็อย่าลืมนะครับนะ กดกระดิ่งนะกดกระดิ่งก็ เวลาผมอัปโหลดนะชุดใหม่ๆนะขึ้นไปก็จะ ทำให้ทุกคลิปทุกวิดีโอนะครับไปถึงท่านนะท่านก็จะได้ ศึกษาแล้วก็เรียนรู้นะก็คือมีดเล่มใหม่ๆและก็เล่มอื่นๆนะก็คืออย่างต่อเนื่องนะ อ่าก็ล้วนแต่ว่าเป็น มีดทุกเล่มนะครับก็เป็นมีดที่ได้ผ่านการคัดเลือกนะได้ผ่านการคัดกรองนะมาจากประสบการณ์ตรงของผมมาเป็นอย่างดีนะต้องการที่จะ นำมีดที่ดีที่สุดนะครับมาเพื่อเป็นครูนะเป็นอาจารย์ใหญ่นะที่จะมาบอกแล้วก็มาชี้แนะนะครับทุกๆท่าน และที่สำคัญนะครับเวลาเข้ามาทำการศึกษาและก็เรียนรู้ในช่อง YouTube นะครับนะของผมเนี่ยก็ อยากจะเรียนท่านเอาไว้ว่าก็คือ หากคำพูดนะของผมเนี่ยคำไหนก็แล้วแต่ถ้าพูดไปแล้วมันออกไปกระทบกระทั่งความรู้สึกดีๆของท่านนะครับอันนี้ก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะ อ่าก็เป็นอันว่านะครับนะคำไหนที่หลุดไปพังไปนะครับอาจจะเป็นคำพูดไม่สุภาพนะครับนะไปกระทบกระทั่งนะครับความรู้สึกดีๆของท่านนะ อ่าก็ถ้ามันเป็นคำขยะโดยเฉพาะที่เป็นคำขยะนะครับจริงๆก็อย่าไปเก็บไปนะครับนะทิ้งไปได้เลยนะเก็บไปก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะจงเลือกคำที่ดีแล้วก็มีประโยชน์ ไปใช้งานนะจึงมีคำกล่าวไว้ว่า เขามีสิ่งเลวบ้างนั้นช่างหัวเขา จงเลือกเอาแต่สิ่งดีๆที่เขามีอยู่จะเป็นประโยชน์กับโลกบ้างนั้นอย่างน่าดู สิ่งที่ชั่วก็อย่าไปรู้ของเขาเลยจงมองหาสิ่งดีเพียงส่วนเดียว อย่ามัวเที่ยวมองหาสหายเอ๋ยเหมือนเที่ยวมองหาหนวดเต่านั้นตายเปล่าเอ๋ยฝึกให้เคยมองแต่ดีมองแต่ดีมีคุณจริงนะ ประมาณนี้เลยนะครับนะ คำที่มันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรนะคำไหนที่เป็นขยะก็เก็บไปมันก็หนักเปล่าๆเราอย่าไปติดตรงนั้นอย่าไปโฟกัสตรงนั้นนะครับนะไปโฟกัสสิ่งที่ดีมากกว่านะ นะโอเคนะครับสำหรับท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเมื่อชมแล้วติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรอย่าไปเก็บปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้เด็ดขาดนะ ก็ให้กดมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะ เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับนะโทรเข้ามาได้เลยในทุกๆวันในทุกๆคำถามนั้นมีคำตอบให้กับทุกท่านได้อย่างแน่นอนนะ อ่าสำหรับวันนี้ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ